สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 14 นาฬิกากับดิฉัน ชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ นายกรัฐมนตรีสั่งการรัฐมนตรีเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมรายงานให้ทราบทุกสัปดาห์ คุณกาญจนิกาสุรยอด รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล
ติดตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ โดยได้สั่งการให้รัฐมนตรีเร่งเยียวยาช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมสั่งการให้รัฐมนตรีรายงานผลการปฏิบัติงานให้ทราบเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สั่งการในการเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ โดยมีข้อสั่งการว่าเนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช ให้ทุกกระทรวงจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่ 9 ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนตลอดเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ นอกจากนี้ตามที่นายกรัฐมนตรีได้เคยมอบหมายให้รัฐมนตรีลงพื้นที่และตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาแก่ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆให้รัฐมนตรีรายงานผลการดำเนินการให้ทราบทุกวันหรืออาจรายงานให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบทุกสัปดาห์โดยการบริหารจัดการน้ำขอให้รัฐมนตรีทุกคนสั่งการดำเนินการอย่างบูรณาการค่ะส่วนการตอบกระทู้ในรัฐสภากรณีที่มีกระทู้ถามในที่ประชุมขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆให้ความร่วมมือและเข้าตอบกระทู้อย่างพร้อมเพรียงนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีวาระสำคัญคือวาระพิจารณาโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่จะช่วยสร้างรายได้และลดรายจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอีกทั้งนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แถลงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการได้ทาง www.konlakhruengplus.com นะคะและนี่ค่ะคือบรรยากาศล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณการรายงานสดจากคุณกาญจนิกานะคะ